ความหมายและประโยชน์ของงานช่าง วิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ความหมายของงานช่าง งานช่างหมายถึง งานที่เกี่ยวข้องกับการสร้าง ซ่อมแซม บำรุงรักษา หรือดัดแปลงวัสดุ หรือเศษวัสดุ ให้เป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ทำให้สิ่งของเครื่องใช้มีอายุการใช้งานยาวนานขึ้น และช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายภายในบ้าน งานช่างที่เราพบเห็นมีหลายประเภท ช่างประปา ช่างซ่อมรองเท้า ช่างตัดผม ช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า ช่างเย็บผ้า ช่างไม้ ช่างซ่อมรถ ช่างไฟฟ้า ประโยชน์ของการทำงานช่าง 1. ใช้เครื่องมือช่างแต่ละชนิดได้อย่างถูกวิธีและเหมาะสมกับงาน 2. ซ่อมแซมของที่ชำรุดแล้วให้นำกลับมาใช้ใหม่ได้ 3. ตรวจสอบของใช้ภายในบ้านที่ชำรุดเสียหายได้ 4. ลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวและประหยัดทรัพยากรธรรมชาติ 5. เพิ่มรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว โดยประกอบเป็นอาชีพเสริม ควบคู่กับการเรียนหรือการทำงานประจำ 6. ให้รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง ที่สามารถซ่อมแซมของใช้ หรือคิดสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆได้ การเรียนรู้งานช่างพื้นฐาน จะทำให้นักเรียนสามารถนำความรู้มาใช้ซ่อมแซม สร้างสิ่งของง่ายๆ สามารถตรวจสอบ บำรุงรักษาอุปกรณ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่น การต่อท่อประปาภายในบริเวณบ้าน ซ่อมโต๊ะ เก้าอี้ที่ชำรุด และเมื่อนักเรียนพัฒนาความรู้เรื่องงานช่าง จนเกิดความชำนาญ ก็จะสามารถสร้างรายได้เสริมให้กับตนเองและครอบครัวได้